สวัสดีครับ วันนี้กลับเข้าสู่ชั่วโมงการเทรดนะครับ Binary Option ในตลาด โอ ที ซี กับ มิสเตอร์ดำนะครับ เทรดโชว์ วิเคราะห์จุดเข้าซื้อนะครับผม ผมเปิดเข้ามามี อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับ เลเวอเรจอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาวิเคราะห์กันดูนะครับ วิเคราะห์จุดเข้าซื้อผมมองเห็นนะครับ trend line ลงมานะครับ มีแรงขายลงมาพอสมควรแล้วก็แรงซื้อฝั่ง demand นะครับ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็มีแรงขายที่ลงมาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นตลาด โอ ที ซี นะครับ เป็น Automatic Control นะครับ ก็มีแรงซื้อขึ้นไปอีกพอสมควรนะครับ พอไปติด Channel Line ก็มีแรงขายนะครับกลับลงมาครับ ผมไม่แน่ใจนะครับในตลาด โอ ที ซี ว่าวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ ตลาดจะเป็นยังไง ขอตี Channel Line อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ เทรนเป็นขาลงนะครับเวลานี้ผมมองเห็นด้านซ้ายมีแนวขวางอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าจะลงต่อได้หรือไม่นะครับ แต่เป็นลองเป็นขาขึ้นนะครับ ผมมองว่ากราฟน่าจะวิ่งขึ้นนะครับ ผมก็ follow trend เลยทีเดียวดีกว่านะครับ ก็สี่เหรียญนะครับในการทำกำไรนะครับสี่เหรียญ ถ้าชนะก็ชนะสามเหรียญนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็แพ้สามนะครับวันนี้เป็นตลาด โอ ที ซี นะครับ ก็การวิเคราะห์อาจจะไม่แม่นยำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นตลาดที่ไม่ใช่ตลาดปกตินะครับ ออเดอร์แรกก็แพ้ไปนะครับ ออเดอร์แรกแพ้ไป ก็ออเดอร์ที่สองนะครับ เป็นการแก้ไม้ใช้สิบเหรียญนะครับ ทุนตั้งต้นอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเหรียญนะครับ ก็ผมซื้อลงนะครับ ซื้อลงตาม follow trend นะครับ ตาม กราฟที่วิ่งลงนะครับ ปกตินะครับ ตลาด โอ ที ซี เนี่ยถ้าซื้อตามเทรนจะดีนะครับ กราฟไปทางไหนก็ซื้อไปทางนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เวลาตีสี่ก็มองยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงตีสี่ตีห้าในตลาดใกล้จะปิดแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า จะมีการสวิง หรือไม่นะครับ ก็นับถอยหลังครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็ ถือว่าจบนะครับ จบได้ด้วยดีนะครับ ก็คือ ผมก็มีกำไรเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง เพิ่มมา ห้า ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ จากการแพ้ไปใน ออเดอร์ที่หนึ่งนะครับ ออเดอร์ที่สองก็แก้ไม้คืนมาได้นะครับ เป็นกำไรทั้งหมด แปดเหรียญลบแปดเหรียญเหลือสี่เหรียญนะครับ กำไรประมาณ สี่ถึงห้า เหรียญนะครับ เรามาวิเคราะห์กันนะครับ ในตลาด โอ ที ซี วันนี้นะครับ ผมใช้ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับ ก็คือ เทรนใหญ่เป็นเทรนขาลงนะครับ เทรนย่อยเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ฝั่ง demand นะครับ ก็มีแรงซื้อพอสมควรนะครับ แล้วก็มีแรงขายนะครับ เทลงมานะครับ ในจุดที่ผมเข้าซื้อนะครับ ก็เป็นความเสี่ยงพอ สมควรนะครับ เพราะว่าด้าน ด้านซ้ายมีแนวซ้อนกันอยู่สองแนวนะครับ มีแนวซ้อนกันอยู่สองแนว แต่ด้วยการที่มีประสบการณ์นะครับ ก็ ชิงจังหวะกดลงนะครับ แต่ หลังจากกดแล้วก็มีแรงสวิงนะครับ ขึ้นลง เป็น ระลอกระลอกเป็นจังหวะจังหวะนะครับ ก็ยังโชคดีนะครับที่มีแรงขายนะครับ ส่ง กราฟลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ท้ายที่สุดก็ชนะอย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ขอจบวิดีโอคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามมิสดัมเทรดโชว์ ได้ในทุก อี พี นะครับ เทรดโชว์วิเคราะห์จุดเข้าซื้อนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ จบกันไปในเวลา ตีห้าสามนาทีนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มิสเตอร์ดำขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ